ทางไปไม่ได้แล้วค่ะ ไปต่อไม่ได้แล้ว ต้องขนของไปให้เด็ก ใช้วิธีการเดิน ฝนตกเป็นร่องน้ำหมดเลย ข้างล่างก็โอ้
มอไซค์ใส่โซ่
เป็นเหว
ใส่นะ
บางคนใส่สีเส้นอะไร
สี่เส้น
สีเส้นอ่ะ
หน้าหลังเลยเหรอ
ครับ
ใช่
ถ้าไปทาง
ถ้าสังเกตดูถ้าชุดโฟวิวถ้าโฟวิวที่เราถ้านะแบบขึ้นดอยอย่างเงี้ยก็จะใส่โซ่ โฟวิวนะถ้าโฟวิวที่ถ้าดูตามคลิปตามอะไรที่ว่าเขาเอาของขึ้นตามดอยตามอะไรจะใส่โซ่
ผมคิดว่าเขา ปั่นยางขึ้นอย่างเดียวน่ะ
ใส่โซ่เลย
ใส่โซ่เลย
ใส่โซ่เงี้ย
ใส่โซ่นี่แน่นอนว่ะ
เนี่ย
ถ้ายางใหญ่ก็ปางก็ไม่
มันลื่นได้นะ
ลื่นได้
ดูเป็นร่องแบบ
มันลงลื่นลื่น
ลงได้แต่ขึ้นกลับขึ้นมาไม่ได้
ไม่
ใช่
ได้
ใช่
เพราะว่าฝนลงใหม่เนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าทางเก่านี่ไม่กลัวแล้วเนี่ย
อ่า
ถอย
โชเฟอร์หิวไหมนะโชเฟอร์